อยู่นี่เนาะเป็นมือที่ว่าหมอเขานัดเนี่ยวันที่วันที่ยี่สิบแปดเดือนสองเขาบอกว่าให้ไปหยอดยาลูกอุ๊งอิ๊งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจึงจะ
สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ จะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องคือปัจจุบันเนาะคือเราได้มาอยู่ที่คลินิกฮักเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องคือ ปัจจุบันนี้ละแม่นครูดอยได้พาลูกพาเมียละแม่นมา คือมารายงานกับกับหมออยู่เคาน์เตอร์เนาะ แล้วก็ได้จองคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวนี้ละแม่นถ้าหมอใหญ่เพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมอหมอใหญ่เพิ่นยังบ่บ่เลิกการ ยังบ่มาเทื่อเนาะคือตามที่หมออยู่เคาน์เตอร์บอกว่าเพิ่นบอกว่าประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือว่า สิบสองโมงเนาะคือท่านหมอจึงจะมาเนาะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวนี้ละแม่นครูดอยกับลูกเมียก็ได้อยู่นั่งรออยู่ที่ หน้าคลินิกนี่เนาะคือคลินิกฮักเด็กอยู่ที่อำเภอเชียงของเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าฮอด โมงเนาะถ้าฮอดโมงแล้วก็ถ้าท่านหมอเพิ่นมาเนาะเราก็จะได้เอาอุ๊งอิ๊งไป รอท่ากวดตามคิวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ท่านหมอเพิ่นก็มีเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวเนาะว่าผู้ใด ว่าผู้ใดมาก่อนผู้ใดมาหลังเนาะคือสิ่งที่ว่าเราเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือ ได้ นั่งท่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าหมอเพิ่นมาแล้วก็จะได้เอาอุ๊งอิ๊งเข้าไปรักษาเนาะคือเข้าไปกวดนี่ คือเดี๋ยวนี้ละแม่นฮะ อุ๊งอิ๊งก็ได้เบิ่งพ่อ เบิ่งหน้าพ่อแลมๆๆอยู่พี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนั้นเนาะแล้วก็กับเมียของครูดอยก็ได้รอท่าเนาะ แล้วก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องถ้าเราได้ไปกวดแล้วก็ได้ไปรักษาแล้วถ้าเป็นแนวใดแล้วก็ครูดอยก็จะได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง <laughs> ลูกอุ๊งอิ๊งกำลังท่า
มันเงาอะ
ท่าทานหมอยังบ่มาเทื่อเนาะพี่น้อง
มันเงาแล้วเนาะ
<laughs> สบายดีไหมพิงสบายดีไหมพิง สบายดีสบายดีเอฟ
สบายดี
ซี เด้
สบายดี สบายดี
<laughs> นะ
ไปกระมอ
สบายดีเด้อแม่ลูก <laughs> ว่าลูกกำลังทาหมอเน้อว่านี้
มาหอดหกโมง หอดโมงเมียบ้านแล้วนะ น้องพาหมออยู่นี่นะ สิบสองโมงวันนึงหมอมา หมอมากวดโอ้โอ้อืม
<laughs> จ้ะ ยังลูกอยากไปนำพ่อนี่ลูก <laughs> พ่ออุ้มนะลูกนะพ่อเป็นไอเดี๋ยวมา มานำพ่อแล้วก็ ยานลูกติดพ่อนะ อยู่นำแม่นะ แหน่อยากมานำพ่อ <laughs> เอาไว้พอหายดีก่อนนะ พอหายโอะโอะก่อนนะแล้วก็พอไว้อุ้มลูกนะ ช่วงนี้อยู่นำแม่ก่อนนะ เอ๊ะหูความแท้ลูกพ่อเนี่ยนะหูความแท้นะ <laughs> เอ้ยอยากไปนำพ่อซะ <coughs> เนาะพี่น้อง <laughs> นี่เองก็ทาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าได้กวดแล้วเป็นอะไรแล้วก็ ครูดอยจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง
กะโอเคนะพี่น้องคือเดี๋ยวนี้ละแม่น ครูดอยกับลูกกับเมียละแม่นได้มาฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคืออยู่เมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ละแม่นตอนค่ำพี่น้องเนาะ คือเฮามาฮอดแล้วก็เนื่องจาก ขี้ฝุ่นมันหลายเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายคลิปแล้วก็มันบ่ทันได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้หลังจากอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็จะมา อัปเดตอาการของลูกอุ๊งอิ๊งแล้วก็กับของเมียของครูดอยให้พี่น้องได้ฟังเนาะคือเดี๋ยวนี้เราไปกวดเนาะคือได้ หลายอย่างอยู่แล้วเนาะนี่ คือที่นี่เป็น เป็นยาของลูกอุ๊งอิ๊งเนาะพี่น้องเนาะจะได้อยู่สองถุงเนาะ แล้วก็ส่วนถุงตัวนี้จะเป็น ยาของเมียของครูดอยเนาะคือเป็นของ แม่อุ๊งอิ๊งเนาะพี่น้อง นี่ ของอุ๊งอิ๊งมีหลายสุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือตัวนี้จะเป็นยา ยาที่ว่าเราใส่ห่มดังคือเก่านะพี่น้องเนาะคือแต่ว่าตัวนี้เขาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ให้เพิ่มว่าเวลาอันถ้าอุ๊งอิ๊งยังมีอัน แบบอาการที่ว่าหายใจลำบากหรือว่าหายใจฝืดหรือว่ายังมีขี้มูกย่อยนะเขาบอกว่าให้เอาตัวนี้ให้ห่มเนาะความจริงเขาบอกว่าให้เอามาห่มอีกสามมื้อซ้อนเนาะ
อืม
อีกสามวันซ้อนเขาบอกว่าให้ห่มยาให้น้องอิงเนาะ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ จะเป็น รักษาภูมิแพ้เนาะ คือ น้องอิงเนาะพี่น้องคืออันเป็นอาการปอดบวมหั่นเฮาไปตรวจแล้วก็หมอว่าเดี๋ยวนี้อาการปอดบวมหายเป็นปกติแล้วแต่ว่ามันสามารถกลับคืน คือหายเป็นปกติแล้วเนาะแต่ว่ามันสามารถกลับคืนมาเป็นคือเก่าได้มันขึ้นกับ สภาพแวดล้อมแล้วก็ขึ้นกับการที่ว่าเฮาดูแลรักษาถ้าถ้าหากว่าเฮาดูแลรักษาบ่ดีอุ๊งอิ๊งก็สามารถกลับมาคืนเป็นปอดบวมได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ละแม่นอาการดีขึ้นแล้วเนาะคือหายดีแล้วเนาะ ยังแต่มีอาการแบบเป็นภูมิแพ้นิดนึงเนาะนี่ตัวนี้เป็น รักษาภูมิแพ้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ เป็นแก้ไอคือพี่น้องได้ฮู้แหละคือ KruDoi ได้ ครูดอยได้ว่าแหละเนาะ คืออุ๊งอิ๊งนี่แม่นเรื่องการไข้เรื่องการแบบตัวร้อนมันหยังก็บ่มีแล้วยังเหลือแต่อย่างเดียวคือมักไข้เออบ่มักมักไอตอนเวลาตอนกลางคืนช่วงอากาศเย็นๆน่ะเนาะคือมักไอแล้วไอก็แม่ไอหลายๆเทื่อนะไอแบบว่าค้างติดต่อกันหลายๆเทื่อน่ะเนาะนี่ก็จะได้ตัวนี้เป็นยาแก้ไอเนาะสำหรับของอุ๊งอิ๊งส่วนตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมภูมิแพ้เนาะคือคือตัวนี้เนี่ยมันรักษาภูมิแพ้แล้วก็ตัวนี้มันควบคุมควบคุมภูมิแพ้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้เนาะคือตัวนี้มันรักษาช่องคอเนาะคือเวลาไอเวลาเมื่อไรแบบว่าคอจะเจ็บจะเอ่ยนะเนาะแล้วก็รักษาช่องคอเนาะสำหรับยาตัวนี้เนาะนี่จะมีจะมีหลายๆอย่างเนาะแล้วก็อุ๊งอิ๊งหันแม่นได้ได้ซักยาเข็มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนั้นตอนเรายังบ่ไปหาหมอหันละแม่นไอตลอดเนาะตอนกลางคืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลังจากเราไปหาหมอกลับมาซักยาเข็มหนึ่งแล้วก็อาการไอรู้สึกว่าบ่ไอแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะรู้สึกว่าหายแล้วเนาะแต่ว่าเราต้องเบิ่งติดตามต่อไปเนาะคือว่าเราต้องเบิ่งอาการอีกหลายๆมื้อเนาะว่าสิดีขาดหรือบ่เนาะแล้วก็กับอีกอันนึงเนาะคือท่านหมอเพิ่นแนะนำว่ามียาหยอดเนาะยาหยอดแล้วก็ท่านหมอว่าทางนี้บ่มีเนาะมีแต่เฉพาะทางนั้นเนาะคือมีเฉพาะแต่ทางฝั่งไทยเป็นยาหยอดที่ว่าเด็กน้อยเขากันเด็กน้อยคือว่าบ่ให้เจ็บท้องนะพี่น้องเนาะเป็นแบบว่าบ่ให้เจ็บท้องแบบว่าเป็นเจ็บท้องหนักๆหั้นนะเนาะแล้วมันมียากันคล้ายๆกับวัคซีนนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นยาหยอดเนาะคือสองเดือนเออสองเดือนหยอดเทื่อนึงหยอดแต่สองเทื่อเนาะแล้วก็ราคามันแม่น หนึ่งพัน บาทพี่น้องท่านหมอว่าเป็น หนึ่งพัน บาทแต่ว่ามันมีผลดีเขาว่าอยากให้หยอดเพราะว่าเฮากันเฮาบ่ฮู้ว่าต่อหน้าลูกเฮาจะเจ็บท้องหรือว่าจะเป็นเป็นหยังนะตัวนี้เป็นแบบกันเป็นรักษารักษาเนาะแล้วก็ครูดอกตัดสินใจว่าให้เขาหยอดเนาะคือเดี๋ยวนี้มันเขาหยอดเบิ่งอยู่กระเป๋าเอากระเป๋าอายมาดูเขาหยอดเทื่อที่หนึ่งแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็บัดนี้หมอเขานัดบัดนี้หมอเขานัดมาใหม่เนาะเพราะว่าเขาได้เขาว่าได้ได้หยอดสองเทื่อนี่อยู่นี่เนาะเป็นมือที่ว่าหมอเขานัดนี่วันที่วันที่ยี่สิบแปดเดือนสองเขาบอกว่าให้ไปหยอดยาลูกอุ๊งอิ๊งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจึงจะจึงจะดีเพราะว่ามันได้หยอดสองเทื่อเนาะเฉพาะยาตัวนี้ค่อนข้างแพงหน่อยนึงเขาว่าเนาะคือหยอดสองเทื่อแล้วแม่นหนึ่ง หนึ่งพัน บาทเฉพาะยาตัวนี้เนาะแล้วบัดนี้ค่ายาของลูกอุ๊งอิ๊งนี่รวมทั้งหมดมันถึกอยู่ สอง สองพัน กับเจ็ดร้อยปลายบาทเนาะพี่น้องเนาะ สุดตัวนี้แม่นเฉพาะของเฉพาะยาของลูกอุ๊งอิ๊งเนาะ รวมทั้งทางตัวนี้พร้อมเนาะ รวมทั้งหมดมันถึกอยู่ สอง สองพัน กับเจ็ดร้อยปลายบาทเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้แม่นส่วนของอุ๊งอิ๊งแล้วบัดนี้ส่วนของ ส่วนของเมียเนาะบัดนี้ส่วนของแฟนของครูดอยเนาะนี่ คือ พี่น้องได้ฮู้เนาะคือนี่ให้เบิ่งสภาพตัวจริงเลยเนาะ เมียครูดอยค่อนข้างจ่อยหลังจากเกิดลูกเนาะคือถ้าอยู่ลาวเฮาแล้วแม่นว่าหยังเนาะคือผิดคลำผิดเดือนเนาะ แล้วก็ครูดอยก็กำลังรักษาอยู่แล้วว่าเบอร์หนึ่งเจ็บหน่อยหนึ่งหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วก็ล่าสุด เที่ยวนี้ที่ว่าเราไปกวดอยู่ไทยแล้วว่าเจ็บเจ็บหลังพี่น้องเนาะเจ็บทางหลังทางนี้เนาะ
เจ็บทางหลัง
เจ็บหลัง เนาะ
เจ็บทางหลังก้มบ่ได้
เออ
ก้มสินี่บ่ได้
เมียบอกว่าเจ็บหลังแล้วก็ก้ม ก้มแบบนี้บ่ได้แล้วก็เวลาเอาเอานมให้ลูกกินน่ะนะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดแบบนี้บ่ได้เนาะแล้วก็ครูดอยก็พาไปกวดเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นยา เฉพาะส่วนของเมียเนาะ จะมีอยู่หลายๆยาเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นจะเป็นยา ลดปวดเนาะเฉพาะตัวนี้ จะเป็นยาลดปวดแล้วก็ ตัวนี้ละแม่น ยาคลาย กล้ามเนื้อเนาะแบบว่ากล้ามเนื้อมันเจ็บขนาดเนาะ คลายกล้ามเนื้อ กับตัวนี้เนาะ เคลื่อน กระเพาะอาหารเนาะตัวนี้เป็นยาเคลื่อนกระเพาะอาหารเนาะ ระหว่างสามตัวนี้บ่ปานใดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวที่ว่ามันแพงที่สุดแม่นตัวนี้พี่น้องเนาะเฉพาะสองถุงตัวนี้คือตัวนี้เป็นยาบำรุงข้อต่อ กับตัวนี้แม่นบำรุงกระดูกเนาะคือท่านหมอเขาก็ถาม ว่าสิเอาบ่ตัวนี้คือสองถุงตัวนี้จะกินได้เป็นเป็นเดือนเนาะหมอเขาให้กินตัวนี้เป็นเดือนหนึ่งเฉพาะสองถุงตัวนี้ละแม่น หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะ แล้วก็เฉพาะตัวนี้ละแม่น ประมาณสามร้อยปลายบาทเนาะ แล้วก็รวมรวมทั้งค่ายาของลูกแล้วก็ของเมียเนี่ยมันถึกอยู่ สี่พัน ปลายน้อยเดียวพี่น้องเนาะก็บ่หลายถึกอยู่ สี่ สี่พัน ปลายน้อยดึงนี่แหละเนาะ รวมทั้งยาเมียกับยายาลูกเนาะยาเมียเนี่ยจะแพงละแม่นตัวนี้เนาะคือยาบำรุงข้อต่อกับยา บำรุงกระดูกแล้วก็ของลูกคั่น ละแม่นตัวที่มันแพงละแม่นยาที่ว่าเฮาหยอดกันเด็กน้อยเขาบ่ให้เขาเจ็บท้องเนาะ ตัวนั้นก็พันบาท หมายความว่าสองอันตัวนี้มันก็ถึก สองพัน แล้วเนาะแล้วก็บัดนี้ค่ายาเล็กๆน้อยๆอีก สองพัน ปลายน้อยนึงเนาะทั้งหมดมันถึกอยู่ สี่ สี่พัน ปลายน้อยนึงไปโรงหมอมื้อนั้นเนาะ รวมทั้งค่ารถค่าลาแล้วก็ ค่าเฮ็ดเบาเฮ็ดใบ มันอย่างต่างๆก็น่าจะเฮาน่าจะเสียประมาณอยู่ ห้าพัน ปลายเนาะนั่นเนาะ
อืม
ประมาณประมาณ ห้าพัน นั่นแหละเนาะ
ห้าพัน
ประมาณ ห้าพัน ปลายน้อยหนึ่งนั่นแหละถ้าปลายก็ปลายน้อยหนึ่งแหละเฉพาะค่ายาก็ สี่พัน ปลายน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ละมันลูกอุ้งอิงที่ว่านอนแล้วพี่น้องรู้สึกอาการเริ่มดีอาการไอก็สองมื้อสามมื้อเนี่ยก็บ่ได้ยินไอแล้วพี่น้องเนาะ
เมื่อยขี่รถ
<laughs> มีแต่เมื่อย เมื่อยขี่รถพี่น้องเป็นลูกน้อยเนาะ
คนละ
คือคลิปต่อไป KruDoi จะให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปที่ว่าเรากำลังขี่รถ
คนแม่
จากเมืองห้วยทรายมาหาเมืองพาพี่น้องโอ้ขี้ฝุ่นกุ๊บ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 แล้วก็ ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ สำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะมีแต่มาอัปเดตให้พี่น้องได้รู้อาการของลูกอุ๊งอิ๊งแล้วก็ของ เมียของ KruDoi เนาะพี่น้องเนาะว่าอาการเป็นจังไดไปหลังจากไปหาหมอแล้วก็มีอาการดีขึ้นบ่เนาะแต่อยากให้พี่น้องได้รู้คือ โดยได้เว้าเนาะว่าเดี๋ยวนี้อาการของลูกอุ๊งอิ๊งก็ดีขึ้นหลายเติบอาการเป็นปอดบวมแล้วก็ หายดีแล้วเนาะตามที่ว่าหมอเพิ่นเว้าเนาะแต่ว่าหมอเพิ่นว่าให้เฮากลับมาแล้วก็แบบมันขึ้นกับเฮารักษาดูแลแล้วก็ขึ้นกับสภาพแวดล้อมเนาะถ้าสภาพแวดล้อมบ่ดีเฮารักษาดูแลบ่ดีแล้วก็มันก็สามารถกลับคืนมาเป็นคือเก่าได้แต่ว่าถ้าหากว่าเฮาดูแลลูกให้ดีๆแล้วก็แบบสภาพแวดล้อมที่ดีนะ ก็จะหายขาดเนาะจะบ่กลับมาเป็นคือเก่าเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ขออวยชัยพรหมดสุขุสุขคนเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยทั้งเงินคำแล้วก็ร่ำรวยทั้งสุขภาพเนาะ มีความผาสุกอยู่ในครอบครัวเนาะนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือก็ให้ได้เงินล้านเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็
อืม
จะ <laughs> ลาพี่น้องไปแล้วเนาะ สบายดี